สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ โอเค เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์กันต่อค่ะ มีข่าวกทมปิดกทมในหลายพื้นที่ในหลายส่วนนะคะ ระวังตัวกันด้วยนะคะ เรื่องใกล้ตัวมาถึงใกล้ตัวเราเข้ามาทุกทีแล้ว ปิดอะไรก็ปิดไปค่ะ อย่าปิด Wi-Fi ก็แล้วกัน <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมถ้าปิด Wi-Fi สงสัยเราจะตายกันแน่ๆใช่ไหมไม่มี Wi-Fi ใช่ไหม ปิดอะไรก็ปิดไปอย่าปิดเน็ตกับ Wi-Fi นะคะโอเคเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนวันจันทร์ค่ะเรียกร้องกันมาที่คนวันจันทร์นะคะมาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณ ช่วยป้องกันตัวเองนะคะอย่าไปในพื้นที่เสี่ยงอย่าไปในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นใครช่วยเราไม่ได้นอกจากเราต้องช่วยตัวเราเองต้องป้องกันโดยตัวเองด้วยตัวของเราเองนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลไม่พอให้เราอยู่แน่นอนคนป่วยพร้อมๆกันโรงพยาบาลไม่มีที่ให้เราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้หนึ่งกักตัวอยู่กับบ้านค่ะถ้าไม่มีเหตุจำเป็นไปไหนรีบกลับมาใส่แมสล้างมือนะคะดูแลชีวิตและสุขภาพตัวเราเองด้วยตัวเราเองดูแลคนที่เรารักด้วยตัวเราเองเพื่อเราจะไม่ได้ไปเสี่ยงกับใครและไม่เอามาติดคนที่เรารักนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยโอเคเรามาดูความรักความสัมพันธ์ค่ะของคนวันจันทร์16 ถึง เม16 ถึง 1 ถึง 16 เมษา ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรอาจารย์มีแรงมีพลังขึ้นมาแล้วเมื่อกี้กินแบนเข้าไป เหนื่อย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  วิตกกังวลนิดหน่อยโอเคมาค่ะพลังงานของคุณหนึ่งใบค่ะความรักของคุณ ถึงโลกใบนี้จะเป็นยังไงความรักเราก็ต้องดำเนินต่อไปชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ให้ได้ในทุกๆสถานการณ์ปรับตัวให้ได้ตอนนี้ อะไรที่แย่ๆขอให้มันผ่านไปนะคะผ่านวิกฤตผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากท้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ โอเคคนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ อาจารย์จะพยายามมันมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะข้างบ้านเขาทำบ้าน มันจะไม่เงียบวันนี้ คือใครๆก็อยู่บ้าน อ่ะโอเคค่ะ ไพ่ของคุณในด้านของความรักเป็นพลังงานหลักของคุณหนึ่งใบค่ะแล้วก็ ความรักของคุณคนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ โอเคไพ่ใบแรกของคุณได้กษัตริย์ถือเงิน King of Pentacles ถ้าใครใบไพ่ใบนี้หยิบไพ่ใบนี้ต้องรวยแน่ๆนะคะอนาคตจะได้เป็นเศรษฐีทีเดียวเป็นไพ่แห่งการทำมาค้าขายหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้คุณจับอะไรมันอาจจะไม่เป็นเงินเป็นทองมากมายก่ายกองอย่างที่คุณคิดแต่มันก็จะดีกว่า สักหน่อยนะคะถ้าในเรื่องของความรักล่ะถ้าในเรื่องของความรักอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ยังถือกันไว้ในมือไพ่แห่งใบนี้เป็นไพ่ที่ คนคนนี้คิงผู้นี้หรือคุณเองค่ะวันจันทร์ คุณยังถือเขาไว้ในมือคุณมีความจริงๆคุณอาจจะมีการงานที่ดีมีความมั่นคงมีความร่ำรวยไพ่ของพระราชานะคะมีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นไพ่ของคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะเป็นไพ่ของคนธาตุนี้ คนคนนี้ต้องการความรักระยะยาวๆค่ะเป็นความผูกจิตผูกใจความใส่ใจความห่วงใยดูแลนะคะพร้อมที่จะแบ่งปันความรักของตนแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองก็แล้วแต่ถ้าคุณรักใครคุณสามารถที่จะใส่ใจดูแลเขาได้ถึงคุณจะไม่มีมากมายแต่คุณจะเป็นคนที่ดูแลคนรักคุณได้ดีทีเดียวเป็นความรักที่จับต้องได้ค่ะไม่หวือไม่หวามันจะเป็นความมั่นคงไปเรื่อยๆนะคะ แบบว่าประมาณว่ามันดูอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยเป็นความรักระยะยาวๆแต่มันพัฒนาเป็นความมั่นคงได้ คุณคิดกับคนคนนั้น แบบนี้ อยากได้ความรักดีๆอยากได้ความมั่นคง รวยด้วยก็ดีเนาะรวยด้วยก็ยิ่งดีประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้5ใบของคุณค่ะ3ไม้เท้าค่ะ Queen of Wands 5เหรียญ The Death แล้วก็7ถ้วย คุณวางแผนอะไรอยู่ที่ผ่านมาคุณวางแผนอะไรอยู่จ๊ะคุณอาจจะเป็นไม้ไหมเป็นไม้ก็ได้ไม่เป็นไม้ก็ได้ค่ะเป็นลักษณะของคนที่ friendly มีเสน่ห์มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี เพราะฉะนั้นคุณเป็นผู้นำเป็นลักษณะของเจ้าของกิจการเป็นผู้นำความรักที่ผ่านมาคุณวิ่งตามกับอะไรมันเหนื่อยพอคุณหยุดที่จะวิ่งตามหยุดมันละเบื่อแล้วกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือเบื่อกับความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณเลือกไม่ได้หรือว่าคุณมีตัวเลือกเยอะจ้ะThe Tower The Tower คืออะไรอ่ะความรู้สึกที่พังทลายลงไปแล้วเหรอ บางคนจบกับความสัมพันธ์มาค่ะถ้ายังไม่จบในอนาคตจะจบนะจ๊ะ <coughs> ความรักที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเป็น toxic อ่ะมันไม่ดีอ่ะมันเป็นพิษกับคุณอ่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับคุณแล้วก็เขาอาจจะไม่เลือกคุณไพ่สลับกันได้เขาอาจจะไม่เลือกคุณหรือคุณอาจจะไม่เลือกเขาก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้น คุณอาจจะถอยออกจากเขามาหรือเขามาบอกเลิกแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือคุณอาจจะบอกเลิกกับใครแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะมันเป็นความรักที่ผ่านมามันเป็นทุกข์อะสามเศร้าสามเศร้าเราสามคนมันเป็นความรักแบบนั้นเจ็บกับความรักเจ็บมาเยอะโดนมาเยอะคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอยู่ได้คนเดียวด้วยไม่จำเป็นต้องมีใครคุณอาจจะคุยกับพฤษภกันมังกรพฤศจิก พฤศจิกพฤศจิกเมษเมษเมษสิงห์ หรือคนที่เกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุยกับใครก็ได้อยากคุยกับใครก็คุยมีความสุขก็คุย ประมาณนั้น คุณบล็อกใครบล็อกกายบล็อกใจประมาณบล็อกเขาไม่ให้ปิดกั้นทางอารมณ์ความรู้สึกบล็อกอาจจะไม่ได้บล็อกกันทางโซเชียลก็ได้หรือคุณไปแอบสืบแอบส่องใครเขาเข้าจ้าจันจ๋า ไปแอบสืบแอบส่องใครเขาเข้า คนที่คุณรักเหรอจะไปที่คนที่คุณรักรู้สึกยังไง The Emperor ค่ะ2ถ้วย3ไม้เท้า10ถ้วย9ถ้วยโอ้โหไพ่ของเขามาตั้ง9ถ้วย10ถ้วย2ถ้วยถ้วยเยอะจริงๆThe Emperor คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่อาจจะเป็นม่ายก็ได้หรือม่ายเมียไม่อยู่ผัวไม่อยู่ก็ได้นะเป็นม่ายก็ได้ไม่เป็นก็ได้ประมาณนั้นแหละเขาบอกว่าเขารักคุณมันรักความรู้สึก love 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 เป็นความรู้สึกที่คุยกันแล้วคุยกันรู้เรื่องคุยกันแล้วเหมือนคุยกับคนที่แบบเอ้ยทำไมคุยกับคนนี้แล้วมันเข้าใจกันเข้าอกเข้าใจเหมือนรู้จักกันมานานเป็นคุยอะไรที่แบบดีอ่ะเขาบอกว่าเขามีความรู้สึกดีๆกับคุณน่ะเขาอาจจะไม่ได้รักคุณมากมายแต่เป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้แต่เขารออะไรบางอย่างอยู่เนาะขอดูเขามองถึง เขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้หรอกมันมีอุปสรรคเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่ามีลูก2คน คุณไปชอบคนที่มีครอบครัวหรือเปล่าจ๊ะอาจารย์จ๋า คนที่เขามีครอบครัวแล้วบาปกรรมนะจ๊ะมันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่าเขามี9ถ้วยด้วย10ถ้วยเขามีครอบครัวเขามีความสุขมีฐานะหน้าที่การงานการเงินที่ดีเป็นมีความเป็นผู้นำเป็นคนที่มีอายุหน่อยอาจจะแก่ๆไม่แก่ก็ได้ชราภาพก็ได้มีคนมาบอกอาจารย์ว่า อาจารย์ หน้าตากับเสียงอาจารย์ไม่เหมือนกันเลย หน้าแบบนี้จะให้เสียงไปแบบไหนจ๊ะ จะให้เสียงเป็นแบบไหนจ๊ะ <laughs> มีคนมาคอมเมนต์ที่ชุมชนมากมายแหมส่องกันทะลุแมสเลยนะจ๊ะ บางคนส่องทะลุแมสกันไปเลยทีเดียวมาชมว่าอาจารย์สวยว้าวอาจารย์จะไม่กินข้าวจะไม่กินข้าว ตั้งแต่คราวที่แล้วมาเมื่อปีใหม่เขาเห็นอาจารย์ก็ชมกันแบบนี้อาจารย์ไม่กินข้าวอ้วนมา3 โลไม่กินข้าวเลยค่ะกินแต่อย่างอื่นเยอะแยะอ้วนมาต้อง3 โลนะ เขามีอีโก้นะคนคนนี้เขาเป็นผู้นำนะเขามีอีโก้แล้วเขาจะ control ความสัมพันธ์เขาอาจจะเป็นผู้นำอาจจะเป็นเจ้าของกิจการอาจจะเป็นหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ย ขอดูซิเขามี3ถ้วยจริงๆด้วยความรักของคุณกับเขามีอุปสรรคค่ะและเขาไม่เชื่อถือในตัวคุณเขามองว่าคุณกระร่อนบ้าจันจ๋าเขามองว่าคุณเจ้าชู้มีคู่หลายคนประมาณนั้นเขาไม่เชื่อใจคุณหรือเขาเองเนี่ยแหละเขาตัวเขาเองเนี่ยแหละเขามีคู่ของเขาแล้วเขาอาจจะมาบอกคุณว่าเขาอยู่กับเมียแล้วเมียไม่ดีหรือก็จะบอกผัวว่าผัวไม่ดีก็ได้เขาพูดไม่จริงเขาโกหกอย่าไปเชื่อ ขอแป๊บนึง ไพ่สลับกันได้ไพ่ของคุณเขานิ่งแล้วค่ะตอนนี้เขานิ่งแล้วเขานิ่งกับความสัมพันธ์แล้วค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ King of Cup ค่ะ Ace of Wands 10 ไม้เท้า อาจารย์กำลังเรียกพลังงานอาจารย์คืนอยู่นะคะเมื่อเช้าดูเหนื่อยๆใช่จริงๆอาจารย์เหนื่อยมากกำลังเรียกพลังงานคืนพลังงานไม่มี และเดี๋ยวมันไม่แม่น8ถ้วย Strength King of Cup คนคนนี้คุณเขาจะไม่ดราม่ากับคุณหรือเปล่ามีคนคนหนึ่งที่จะไม่ดราม่ากับคุณหรอกเขาถือกันไว้ในมือรักไม่ชอบไม่ชอบรักชอบแต่จะไม่ทำอะไรเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วเขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันยากลำบากมีการเดินจากไปมีความรู้สึกที่จะต้องอดทนความรักไม่จำเป็นต้องทนจ้ะความรักนะจ๊ะไม่จำเป็นต้องทนถ้าต้องทนไม่ใช่ความรักรักกันจริงดีมีความรู้สึกเอางี้ถ้าบางคนยังไม่รักกันมากหรอกแต่เป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันดีกว่าไหม มีคนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากมายเลยเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกที่ มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันมากกว่าปะถามตัวเองก่อนโตแล้วโตแล้วแต่ให้เตือนบางครั้งมันไม่ได้เป็นความรักบางครั้งมันเป็นความลุ่มหลงเป็นกิเลสเป็นตัณหาหรือเปล่าต้องถามตัวเองดูได้ไม่ใช่ไปเห็นใครเขาเขามาพูดดีกับเราก็รักก็ชอบเขาไปหมด ไม่ใช่ไม่ใช่รักอย่าใช้ สติค่ะสติมีให้มากสตังค์ไม่มีไม่เป็นไรมีสติโอเคไหมคุณไปสืบไปส่องเขาอยู่เหรอมีคนมาสืบมาส่องคุณมาคนมาดูคุณเขาอยากรู้ว่าคุณไปไหนทำอะไรเขาอยากรู้ความเคลื่อนไหวเดอะซันเขาบอกว่าคุณเป็นความสุขของเขาหรือเขาเป็นความสุขของคุณ เขามองว่าคุณเป็นความสุขของเขาถามคุณไหมว่าคุณมันคือความสุขของคุณไหมคนนั้น <laughs> เขาคิดยังไงกับคุณคะจันเขาไปกลับกับคุณหลายรอบหลายเที่ยวหรือเขาไม่ตัดสินใจเขาอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนที่เจอสมัยเก่าๆคนที่คุณเคยเจอคุณเคยเจอนะคะคนเป็นเพื่อนเก่าสมัยประถมมัธยมมหาลัย เป็นคนที่แบบว่าอาจจะ เป็นคนเก่าคนแก่คนไกล เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนคุณใช่ไหมเขานิ่งแล้วค่ะเขาบอกว่าความสัมพันธ์ ที่บางความสัมพันธ์มันไปไม่ได้ก็ต้องจบเขาชอบเขาชอบเขารักแต่มันเป็นไปบ่ได้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปบ่ได้มันรักกันบ่ได้แบบเนี้ย The World คือการจบอย่างหนึ่งและเริ่มต้นใหม่กับสิ่งบางสิ่ง คุณรู้สึกยังไงกับเขาคุณเป็นเงามืดเขาเหรอคุณบอกว่าเขาเป็นที่หนึ่งในใจคุณคุณเป็นคนที่ คุณอยากได้ความมั่นคงเหรอคะ คุณอยากได้ความมั่นคงแต่เขาให้คุณไม่ได้เหรอคะคุณเบื่อคุณหน่ายคุณเซ็งเป็ดมากๆคุณมีความรู้สึกว่าความรักของคุณไม่ไปไหนมาไหนคบกันไปก็ไม่ได้ตบไม่ได้แต่งไม่ได้ตังไม่ได้อะไรได้แต่ความเสียใจได้แต่ความสัมพันธ์ที่เป็นเงามืดเพราะฉะนั้นคุณไม่อยากได้ความสัมพันธ์นี้แล้ว Judgment คุณอยากจะหลุดพ้นจากความรู้สึกแบบนี้ความรู้สึกที่ทุกข์ทรมานความรู้สึกที่มันไม่ดีใช่ไหมโอเค อ่ะคนที่จบกันไปเลิกกันไป คนที่ยังไม่เลิกกันไปให้ระวังให้ระวังในอนาคตคุณจะโดนบอกเลิกแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือคุณอยากรู้อะไรคุณจะได้รู้บางทีเขาคบกันอยู่เขาบอกเขาไม่มีเมียสุดท้ายไปรู้ว่าเมียมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้หรือว่าบอกเราว่าไม่มีผัวแล้วผัวมันโผล่มาได้ยังไงประมาณนั้น อยากรู้อะไรจะได้รู้จันจ๋าคุณเป็นคนมีเซนส์ดีนะใช้เซนส์คุณนำทางได้เลยโอเค คนที่เลิกกันไปจะกลับมาไหมจะกลับมาไหมจะกลับมาไหม Strength มาบอกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงค่ะความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างขัดแย้งกับตัวคุณเองใจของคุณเองมีคนเด้อในความสัมพันธ์แล้วก็มีคนคนหนึ่งที่นิ่งเด้อมากฉันคิดว่าฉันถูกถ้าถามว่าเขาคิดว่าเขาผิดไหมเขารู้สึกผิดไหมไม่เพราะเขาคิดว่าชีวิตนี้ที่เขาทำอะไรมันไม่ผิดค่ะมันถูกมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเขาโอเคไหม กลับมาแล้วจะดีไหมกลับมาแล้วเป็น lover ค่ะกลับมาได้คุยกันได้เจรจาคุณเจอกับคนฉลาด มันมี passion ต่อกันน่ะ มีแค่ความต้องการอาจารย์มองความต้องการความฝัน ความรู้สึก passion ปรารถนา ต้องการปรารถนาไม่ใช่รักเข้าใจปะ ใจเราอะ ถามว่ากลับมาแล้วจะดีไหมเป็นตัวเลือกเหมือนเดิม มีตัวเลือกเป็นตัวเลือกเหมือนเดิม เขาฉลาดที่จะพูดมีคนฉลาดในนี้ฉลาดที่จะพูดฉลาดที่จะรักษาความสัมพันธ์ก็จะไปเรื่อยๆแบบที่เหมือนที่ผ่านมานั่นแหละ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคุณเดินจากไปคุณอยากได้ความชัดเจนหรือคุณบล็อกเขาคุณอยากกลับไปค่ะคุณอยากกลับไปคุณรักเขา love คุณอยากเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะคุยกับเมถุนคุยกับ สิงห์คุยกับกุม คุณรออะไรบางอย่างคุณรอเขามาง้อคุณเหรอเขาอาจจะปิดกั้นเขาอาจจะบล็อกคุณหรือเปล่าหรือคุณอยากจะส่งข้อความหาเขาอย่างรวดเร็วคุณจะมีคนเข้ามาค่ะเด็กป่าจะมีเด็กมาจีบนะจ๊ะหรือคุณไปจีบเด็กก็ไม่รู้จ้าจันจ๋าจันจ๋าจันเจ้า เขาฝากบอกคุณ5 ใบเขาบอกว่าเขาก็มีดีเขาหันกลับมารักตัวเองเขากำลังคิดคุณอาจจะคุยกับราศีกันเขาอาจจะคิดทบทวนในความสัมพันธ์นี้แล้วถ้ามันไม่ดีเขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เขาพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าเพื่อไปหาความมั่นคงความร่ำรวยการงานการเงินของเขาถ้าความรักนี้ไม่ดีก็คุยกับคนอื่นก็ได้คนคุยกับฉันมีเยอะแยะเขาบอกแบบนี้นะคะและเขาจะไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้เขาจะไม่ take action เขาจะไม่ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้เขาจะไปเริ่มต้นใหม่กับความต้องการของเขาเขามีเด็กใหม่แล้วเหรอวะ Judgment เขาอยากหลุดพ้นไปจากความสัมพันธ์นี้โอเคคุณดักฝากบอกเขา5 ใบคุณบอกจบก็จบกันค่ะฉันจะเริ่มต้นใหม่ The Death มาพร้อมกับ The World คุณอาจจะคุยกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม คุณบอกว่า คุณไปหาความร่ำรวยดีกว่าคุณไปหาเงินหาทองดีกว่าคุณไม่อยากได้ความรักแบบนี้หรอกรักที่มันไม่ดีหรือคุณเองชอบกับเขาเพราะว่าเขา support เงินทองคุณได้ค่ะคุณเขาเป็นเงินตัวเงินตัวทองสำหรับคุณนะ <laughs> ไม่ใช่ เหมือนว่าคุณน่ะถ้าเขาไม่มีตังค์ถ้าคุณเขาไม่มีตังค์หรือคุณไม่มีตังค์เขาก็ไม่ชอบคุณหรอกเขามองเห็นหน้าที่การงานและเงินทองคุณเป็นหลักก็เปล่าจ๊ะเขาชอบคุณเพราะคุณมีเงิน ถ้าคุณไม่มีเงินโนเนมไม่มีชื่อเสียงไม่มีฐานะการเงินหน้าที่การงานที่ดีเขาจะชอบคุณไหมถามซิถ้ามีแต่ตัวจะรักฉันไหมจ๊ะ คุณกำลังไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตของคุณมากกว่าความรักที่มันมีอยู่ไม่จริงค่ะ The Death คือการจบในความรักจบจากบางสิ่งบางอย่าง หรือในทางบางคนนะ อาจจะเป็นการมาปรับความเข้าใจจบจากความเข้าใจผิด และมาเริ่มต้นใหม่กับความรักที่มี มันเป็นความรักจริงหรือถามตัวเองให้ดูให้ดีนะจ๊ะจัน ขอไพ่แนะนำ5ใบมากันหมดเลยไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำ7ดาบ The Temperance The Empress คุณก็รวยนะเขาก็รวยแต่มันจะมีคนคนหนึ่งที่รวยผักการเชื่ออาจารย์เถอะมีแน่ๆเพราะว่าในความสัมพันธ์นี้มองกันถึงเรื่องของหน้าตาเกียรติยศศักดิ์ศรีความเท่าเทียมการงานการเงินแบบว่าดูรูปหล่อเปล่ารูปไม่หล่อแต่โปรไฟล์ดีฐานะหน้าที่ดีการเงินดีการงานดีมันก็น่าคบอยู่ไม่หล่อก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ นะคะ ไพ่แนะนำว่า อะไรที่มันไม่ซื่ออะไรที่มันไม่จริงอะไรที่เป็นไปไม่ได้ก็อยู่เฉยๆแล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิตซะคุณจะมีการเดินทางไปไหนเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่งานเปลี่ยนโยกย้ายอาจจะไป โยกย้ายบ้านย้ายงานย้ายการเหนื่อยกับความรักครั้งนี้เหนื่อยพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เหนื่อยเพราะความไม่เข้าใจเหนื่อยเพราะความไม่ไว้ใจไพ่แนะนำว่าควรจะหยุดพักกับตัวเองก่อนและเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง balance จิตใจอย่าไปอยู่กับคนที่เขาไม่รักเราอย่าไปอยู่กับคนที่เขาไม่ซื่อสัตย์กับเราอย่าไปอยู่กับคนที่เขาเห็นผลประโยชน์ของเรานะจ๊ะ โอเคไหม ขออีกใบเด10 ดาบขออีกใบได้ปะ คนรักเก่าของคุณอาจจะเป็นคนรักที่คุณเจอที่บ้านเกิดก็ได้เป็นเพื่อนเพื่อนของเพื่อนก็เป็นไปได้ความรักครั้งนี้มันเจ็บค่ะ10 ดาบเดินต่อไปก็เจ็บเดินอยู่กับที่ก็เจ็บเพราะฉะนั้นตัดสินใจดูว่าควรจะไปนี่ไงกลับไม่ได้ไปไม่ถึงควรจะเดินต่อในความรักหรือควรจะจบกับความรักครั้งนี้รักที่ไม่มีอยู่จริงรักที่มันหลอกลวงหรือมันใช่ความรักจริงๆไหมถามตัวเองดูให้ดีนะคะวันจันทร์คุณอาจจะเป็นคนที่ คือ ความรักของคุณอาจจะเป็นรักที่หลอกลวงก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาจารย์จะได้อ่านให้ต่อ คือมันทีมันเป็นแค่ความชอบอาจารย์มองเห็นมันเป็นแค่ความชอบความลุ่มหลงหลงในคารม หลงคารมอ่ะเหมือนคุณเจอคนเนี้ยหนึ่งโปรไฟล์ดีดีหน้าตาไม่หล่อหรอกแต่โปรไฟล์ดีคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองเพราะฉะนั้น หลงคารมเขาอะชอบเขาผู้ชายพูดเก่งผู้หญิงพูดจาดีดีเยินยอเราดีคุยกันแล้วดีดีแต่มันไม่ใช่ความรักหรือเปล่าถามตัวเองดูด้วย ถ้ามันเป็นความรัก มันจะไม่เป็นแบบนี้หรอก ความรักมันต้องเป็นอะไรที่เข้าอกเข้าใจมันเป็นอะไรที่ ดีกว่านี้เข้าใจไหมคะ มันจะต้องเป็นความรักที่ดีกว่านี้มันจะต้องเข้าใจกันมากกว่านี้ โอเคไหม คือมองแล้วมัน ไม่รู้อาจารย์รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างกับคนบางคนมันใช่จิตใจคุณหรือจิตใจเขาไม่รู้ละแต่อาจารย์มองว่า ความรักเขาที่คุณเรียกว่าความรักเนี่ยมันใช่ความรักเปล่า หรือมันเป็นความลุ่มหลง หรือคุณไปในทางผิดหรือคุณผิดทางหรือคุณหลงตัวเองหรือคุณคิดว่าเขารักเรา หรือคุณไม่อยู่กับความเป็นจริงจันกลับมาสิเรียกสติกลับมากลับมาสิกลับมาสติ เรียกสติกลับคืนมาสิ มาคิดก่อนสิว่ามันใช่ไหม มันเป็นสติเราจริงๆหรือเปล่า มันเป็นความรักจริงๆหรือเปล่า ดูด้วยสติ อยู่ด้วยสติแล้วคุณจะ รู้ด้วยความถ่องแท้ได้นะคะ ใจไหมถ้าเราไม่มีสติเราจะรุ่มหลงไปในสิ่งที่มันผิดพลาดมามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะ ถ้างั้นคุณต้องเรียกสติขึ้นมาก่อนตั้งสติก่อนสตาร์ทตั้งสติก่อนที่จะเริ่มความสัมพันธ์กับใครตั้งสติดูว่าความสัมพันธ์นี้มันได้จริงไหม นะคะโอเคไหม อาจารย์พลังยังคืนมาไม่หมด <laughs> จริงๆวันนี้พลังยังคืนมาไม่หมด พยายามรวบรวมพลังกายพลังใจออกมาอยู่เหมือนกันนะถึงอัดคลิปเห็นไหมอาจารย์อัดคลิปออกทีละคลิปทีละคลิปอาจารย์ไม่มีพลังค่ะกำลังเรียกพลังคืนมาแล้วก็จะไปทำบุญก็ไปทำไม่ได้ด้วยเพราะว่าเขาไม่ให้ไปแหล่งที่คนเยอะๆอาจารย์ก็ได้จะสวดมนต์บ้าง การ ทำบุญ <laughs> การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าทำไม่ได้เลยตอนนี้ <laughs> ไปลำบาก โอเคขอให้คุณพวกคุณโชคดีในความรักความสัมพันธ์ใช้สตินะคะไม่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบัน ระวังตัวกันด้วยค่ะโรคมันใกล้ตัวเราเราไม่เอาไปติดคนอื่นแต่คนอื่นก็เอามาติดเราเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นระวังตัวในทุกๆด้านสังคมอยู่ยากขึ้นทุกวันทุกวันค่ะตอนนี้มันเข้าขั้นวิกฤตจะเข้ายากมากแพงถึงขั้นจะถึงไหนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นพวกคุณอยู่ด้วยความอย่างมีสติอยู่ด้วยความเป็นจริงค่ะอย่าอยู่ด้วยความคึกคะนองนะคะสิ่งที่คึกคะนองไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นระวังตัวโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ